สวัสดีค่ะ โอ้ยดองคลิปมาเกือบ เดือนแล้ว เพิ่งได้ลง คลิปนี้เป็นทริปแสมสารนะคะ พอมาถึงเราก็มาแวะตลาดกันก่อนเลย เราไม่แยกมาอีกทีนึงเนาะ เราก็มาแวะซื้อพวก กับข้าวนะคะ พวก กุ้ง พวกหมึกนะคะ ก่อนที่จะเข้าที่พัก ครั้งนี้เราพักกันที่แสมสารวิลล่านะคะ ก็มาดูอาหารกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ รอบนี้เราเดินทางกัน 7 คนนะคะ เป็นทริปครอบครัวค่ะ พอมาถึงที่พักนี่ก็ มาลองกันเลยเนาะ ตกปลาได้เราก็มาทำเหยื่อนะคะ นี่เลย ไม่รู้ว่าสูตรใคร จะหมานเนาะ มีทั้งแบบกุ้งสด กุ้งฝอย แล้วก็หมึก แล้วก็ปลาดิบนะคะ เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกันค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากค่ะ น้ำใสวิวสวยนะคะ มีสะพานทอดยาวด้วยนะคะ ตอนเย็นๆเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันตรงปลายสะพานกันนะคะ ช่วงนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ
มา
รับชมบรรยากาศกันต่อเลยค่ะ
โอ้แหน่ อ๋อฮะ <laughs> มาลุ้นของบาสกัน
สาลา
<laughs> ดี ปลาอะไรนี่ปลาอะไรนี่ ปลาอะไรนี่
ตัวที่สี่แล้วนะพี่นาง
ว้าว
เราคุ้มแล้วนะ
หมานอะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวนะคะ ที่แสมสารนะคะ วันนี้เราพากันที่แสมสารวิลล่านะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาไปดูนะคะว่าได้ปลาได้หมึกกันกี่ตัวแล้วเนาะ ไปเลย บรรยากาศตอนเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตก นี่ เย็นวันแรกของเราไม่ค่อยหมานกันเท่าไหร่นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็เป็นเช้า ที่สดใส อันนี้เราก็จะมากินข้าวกันนะคะ นี่ผลไม้ ทางนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงมีปลาท่องโกด้วย เป็น อาหารเช้านี่ก็คือแถมมากับค่าห้องนะคะ ค่าห้อง มุมโอวัลติน ขนมปังปิ้ง โอ้ไม่แล้ว
อะไรว่ามันใหม่
ขนมปังปิ้งค่ะ แล้วก็จะมี ด้านข้างก็ โอวัลตินเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโจ๊กนะคะ ตรงที่ตักโจ๊ก บรรยากาศตอนเช้าวันนี้อากาศดี ที่แสมสาร วิลล่า นี่คืออาหารเช้าของเรานะคะ นี่
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมเหยื่อออกล่ากันวันที่ 2นะคะ
อันนี้กินกุ้งซาชิมิ
ไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะคะ
ไม่กินไหมละเอาแก้วมาจับไหม
ลุงจักหน่อยพาไปขึ้นเรือเลยนะครับ
ให้เราไปกินข้าว
กินเขาก็ไงผมยังว่าอันนั้นพูดละ8:30พูดละ
แกเป็นผู้จัดการปลาหมึกพอพี่ละเขาลอง
โซดาเด้
น้องจะเปิดพิสดาร
โซดา
ล่างมา
หมึกสด
ไม่
เฮ้ยหวานจุ้ย
มาเตรียม
เรียบร้อย
น้องๆจะกินมึกช็อตกันนะคะ มื้อเช้านี่ไปตกมึกมาคุณนาเบิ้งขั้นตอนเพิ่น
อืม
ตายละ
เอาตัวน้อยๆก็พอ
มันหน่อยจากตัวอยู่บ่
นี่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 
ฮะ
สดๆมาตอนเช้า
ไม่ชื่อวะ ชื่อมานำเนี่ย ตุ้งอยู่
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ
เอาล้างก่อน
เช้านี้แม่ท้องไม่ได้ออกไปตกหมึกกับน้องๆนะคะ ก็เลย พลาด
มันไม่ดึบๆแล้วนะคะมันเดสมอเร่ไปแล้ว
คลิปเอามาฝากเลยเนาะตอนตกได้
ยังมาตาย
โอ้ยแบบ original เบิ้งรวดคุณนะ
เราต้องปั่นมันก่อนนะ แม่
คุณน่าตาใสๆเลย
เตรียมเพื่อขาย
ดูหน้าตา
แอะ
คือโหดแท้พ่อโตคือโหดแท้
เดี๋ยวมันจะมาไม่ถึง
อืม
นี่ เอาจ้ำแจ่วนะคะ
เราจะกินแทนพี่นางนะคะ
อืม
แต้ม
เอาก่อนเลย
ตายแล้ว ว่าหักออกก่อนบ่ดิ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เอาเรากันว่าเราลองกันว่า
เราเอา
เอาหัวจุ่ม
ต้องหัวบ่
แมน
เจ้าของคือทรงดำคักแท้
มันคือดำแท้
เอามือ
เอานำมึกมันออก
นี่เทเจียวใส่นี่
นี่เรียกมัน
เอามึกใส่นี่ แล้วก็กรึบเลย
รีบเลย
กรึบเลย
เอาเครื่องละเครื่องตัวได้บ่
เออ ได้ เอา
ของเขามันคือดำวะ
มันบ่เป็นหยังนำมึกมัน
เนื้อมันกินได้
อ้าม โอ้ย มันเป็นยังไง
แซ่บ
ชิมเบิร์
แค่ผมไม่จำหมดแล้วเหรอเนี่ย
ก็น้ำมือจุ่มละ
อะไร
อ้าม
มันคือกินกุ้งหน่อยกุ้งสดนะ
กินให้มันเบิร์ด ต้องลองก็ต้องลองหมก
มันคือดำดี
หลังจากที่ทานข้าวเช้าแล้วเราก็จะออกล่ากันต่อนะคะ นี่มานขนาดได้ปลาทรายนะคะ เช้านี้ วันนี้อาจจะได้เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าถ่ายภาพบรรยากาศได้มา ได้นิดหน่อยนะคะเอามาฝากนะคะ
ได้อยู่
ระหว่างตกปลานะคะ เราก็จะเห็นน้องหมานะคะกำลังอาบน้ำเนาะเขาบอกว่าน้ำทะเลนี้สามารถ รักษาอาการเชื้อราผิวหนังได้นะคะ สงสัยน้องมา ทำการสปา <laughs> นู่น3ตัว
ขึ้นได้ไหมเนี่ยดูตัวโน้นกำลังลงมา
ตัดภาพมาที่ตอนเย็นกันค่ะวันนี้เราทำกับข้าวกินเองนะคะ
คนดัง อันนี้แม่ค้าส้มตำ แม่ค้าส้มต
ตกปลาได้
กับข้าวเย็นนะคะมีส้มตำนะคะ แตงโมนะคะ กับข้าวหลายหลายพี่น้องเลยคุณ ปลาที่เราตกได้นี่ปลาที่เราตกได้ ปลาทราย กับข้าวเย็นของเรา
เดี๋ยวปลาตาหวานเมื่อคืนนี่เอาปลาตาหวานกับมวนเลยนะ
เฮ้ย
ปลายังก็
บัวเอามึก
บัวเจอตาตาวา
ตับเนาะปล่อยมันแก้วคือมุกกับห้องมุกเราเงินนี่
นอนเลยเหรอ
คลิปนี้อาจจะเก็บภาพบรรยากาศมาไม่ได้มาก แต่ก็ ขอปิดคลิปนี้ด้วยทอดปลาก็แล้วกันนะคะ